มดตัวเดียวอะทำให้พี่หมีเนี่ยเสียตังค์ได้วันนี้ก็จะมาฟังคลิปแบบอธิบายแบบสาระเรียนรู้แล้วกับคนที่แบบมีเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยต้องมีทุกบ้านอยู่แล้วแต่ เวลาที่เราอาจจะกินขนมอยู่หน้าโน้ตบุ๊กเราหรือว่าเรากินอยู่หน้าคอมเราเนี่ยอันตรายสุดคือมดตัวเดียวตัวนั้นก็คือจุดนั้นประมาณไม่กี่ตัวก็สามารถให้เราเสียตังค์ได้คือเมื่อ2-3 วันที่แล้วเนี่ยพี่หมีเนี่ยได้มีโอกาสที่จะแบบทำโน้ตบุ๊กหรือว่าเสียบปลั๊กปกติแหละอยู่วันนึงเนี่ยพี่หมีก็ของมากินใกล้ๆโน้ตบุ๊กสุดท้ายแล้วนะครับมดตัวนั้นนะเข้าไปทำในpower supply ของโน้ตบุ๊กซึ่งจะมีรูเล็กซึ่งมันสามารถเข้าไปได้ไงไม่รู้เข้าไปจน ทำให้อยู่วันนึงเนี่ยนอนๆอยู่ว่าเบรกเกอร์ก็ตัดปัก เราก็ไม่สงสัยอะไรแต่ว่าพอมาอีกวันหนึ่งเราไปเสียบโน้ตบุ๊กว่าทำไมว่าแบตมันชาร์จไม่เข้าสรุปแล้ว ลองถอดออกถอดเข้าสรุปแล้วเช็คไปเช็คมาอ๋อ power supply ที่เราใช้มาอย่างยาวนานของแท้ด้วยเนี่ยโอ้โหได้เสียลงไปแล้วนะเพราะว่าวันนั้นเราก็คือแป๊กก็คือไฟเกอร์ตัดคือถ้าไม่ตัดก็คือน่าจะมีไฟไหม้อะตอนนั้นนะครับคืออันตรายมากทุกคนมดตัวเดียวเนี่ยเราก็คือบอกน้องน้องที่ยังไม่มีประสบการณ์หรือว่าใครที่ยังไม่เคยประสบการณ์แบบนี้ก็อย่าไปกินอะไรให้มดมันขึ้นถ้ามดเริ่มขึ้นก็รีบเช็คทำความสะอาดแล้วก็กำจัดมันไปซะเพราะว่ามันร้ายมากจริงครับมันไปกัด เดี๋ยวก็ดูบางคลิปเนี่ยมันมีจริงๆนะครับบางคนบางคลิปใน YouTube เนี่ยบางคนเลยไป search ดูเลยว่า power ซ่อม power supply คือเหมือนสายชาร์จตรงนั้นอ่ะคนที่เป็นหัวใหญ่นะสรุปแล้วคือมันอยู่ใน power ในสายชาร์จนั้นนะครับสายชาร์จที่แบบมดเต็มรังเลยกัดส่วนตัวพอกัดไม่ได้มันก็ช็อตมันก็เรียกเพื่อนมาปึ๊บปึ๊บปะปะตาย พังครับแล้วก็สามารถแล้วทำไมแล้วคุณสงสัยอีกว่าทำไมไม่ซื้อใหม่นะครับก็ไม่ซ่อมหรือไม่จ้างช่างตัวรถช่างเนี่ยก็คิดประมาณ 700-800 700-800 เราซื้อใหม่ก็ได้นะครับเพราะว่าพี่หมีก็คือทำการเอา อันเนี้ย power supply เนี่ยแบตสายแบตเนี่ยที่มันใหญ่มากของโน้ตบุ๊กมันจะเป็น135วันเราก็ไม่รู้หรอกเราก็เอาเนี่ยเอาไปจ่อปุ๊บใน lazada ในแอปนะ lazada แอปก็คือจะให้เป็นรูปถ่ายก็ได้หรือว่ารูปที่เราถ่ายก็ได้ปุ๊บมันก็ชื่อรูปเราไม่ต้องไปค้นหาใน Google ให้ลำบากเราไม่ต้องงงว่าชื่อรุ่นอะไรนะครับแล้วก็ไปถามร้านที่ขายเนี่ยว่าถ่ายรูปให้เขาดูว่ารุ่นนี้ตรงกับรุ่นนี้ไหมสรุปตรงมากแล้วก็ง่ายสะดวกมากครับไม่คิดว่าเลย lazada เขาจะ เก่งขนาดนี้ทำแอปพลิเคชันที่แบบสามารถค้นหาสินค้าได้เลยนะเราจะใช้สินค้าอื่นก็ได้อาจจะเป็นโทรศัพท์เราว่ารุ่นอะไรหรือว่าเคสเรารุ่นอะไรก็ทำได้หมดหรือว่าสินค้าขนมรุ่นนี้มีขายไหมใน lazada คือสแกนแล้วก็คือได้เลยเห็นเจอเลยนะครับสรุปแล้วพี่หมีก็เอามานะครับเสียบดูสรุปแล้วก็คือใช้ได้จริงนะตรงรุ่นแล้วก็รู้สึกเป็นของแท้ด้วยนะแล้วก็สามารถใช้งานได้นะครับก็คือถือว่าโอ้หายห่วงไปโดนไปเกือบพันนะครับแล้วก็ เราบางทีเรามีส่วนลดอะไรแล้วก็ช่วงนี้มีส่วนลด77นะทุกคนไปซื้อกันได้นะครับส่วนลด3ชิ้นขึ้นไปก็ส่งฟรีกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีจะทิ้งลิงก์แล้วก็สินค้าแบบนี้ถ้าใครขายสายก็มีหลายๆรุ่นในร้านนะครับแล้วก็ใครสนใจช่วงนี้ก็ไปช็อปกันได้ lazada นะครับไม่มีผิดหวังบริการดีเยี่ยมนะครับถูกแจกโค้ดส่วนลดตลอดทั้งปี bye bye วันนี้พี่หมีขอลาไปก่อนครับพูดจะพูดเร็วแล้วก็งงหน่อยใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเป็นปัญหาเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ก็มามีถามพี่ได้พี่หมีก็คือชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วชอบศึกษาหาความรู้นะครับและแก้ปัญหาให้ทุกๆคนเนี่ยก็ถือว่า เพิ่มความรู้ของพี่หมีด้วยนะบางทีเราก็ไม่รู้ทุกสิ่งแต่ Google มีแต่ว่าบางคนก็อาจจะหาไม่ได้หรือว่าไม่มีความเข้าใจนะครับพี่หมีก็มาแลกเปลี่ยนความรู้ของพี่หมีได้นะครับกับพี่หมีได้นะครับวันนี้พี่หมีก็ขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่กับคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายนี่ครับโอ้โหนี่มันเข้าตรงนี้ทุกคนมันเข้าตรงนี้เลยเจ็บใจจริงๆนะ